สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเดิมนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger Open Cab สี่คูณสี่ เกียร์แมนนวลหก สปีดนะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้แต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะ เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เราได้ทำการติดตั้งกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ขนาดใหญ่มาพร้อมกับฟอนต์อักษร F O R D สีดำด้านนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหรี่สามดวงนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี สีส้มให้กับลูกค้านะคะ ดูเด่นแล้วก็ดูดุดันมากเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าของเขาตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เรายังได้ทำการติดตั้งครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับตัวรถทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูหรูดูหล่อมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ไฟตัดหมอกของเขานะคะ ตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ตัดขอบไฟตัดหมอกด้วยโครเมียมนะคะทำให้รถดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ชายกันชนด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับ กันชนด้านหน้าสีดำเงาอีกเช่นกันนะคะทำให้รถดูหรูแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะว่ารุ่นนี้เราได้ติดตั้งอุปกรณ์หล่อๆอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มจาก คิ้วล้อเลยนะคะ ตัวนี้เราได้ทำการติดตั้งคิ้วล้อขนาดใหญ่นะคะ พร้อมหมุดสีเงินนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะรถแต่ประการใดนะคะ เป็นหมุดหลอกนะคะ ตัวนี้เสริมหล่อให้กับรถคันนี้นะคะ ส่วนล้อแม็กของเขานะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาจากโรงงานสีเงินนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford สีน้ำรองพื้นด้วยสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ตัดกับล้อสีเงินนะคะทำให้ดูหรูนะคะ มาพร้อมกับ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางของเขานะคะ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขับได้อย่างมั่นใจแล้วก็ยึดเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้เรามาดูแก้มข้างกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้ด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้แก้มข้างนะคะ มาพร้อมกับ ครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่ตัดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็แก้มข้างของน้องเขานะคะ จะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับโลโก้คำว่าเทอร์โบสีโครเมียมนะคะทำให้รถดูหรูแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ขนาดใหญ่ทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนขณะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เดินทางแล้วก็ใช้รถได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ตัวนี้เราได้ติดตั้งให้กับลูกค้าทั้ง สี่ ชิ้นเลยนะคะ ตัว ด้านหน้าแล้วก็ช่องแคปนะคะ เราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ฟิล์ม ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบ สี่สิบสาม บาน เฉพาะ สาม บานในตัวรถนะคะ บานหน้าลูกค้าไม่ติดตั้งนะคะ ตัวนี้เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มือเปิดของเขานะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบกุญแจ smart key นะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสล็อกปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดายแล้วก็สะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็เรายังเสริมหล่อให้ กับคันนี้อีกด้วยการติดเบ้ากันรอยให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าเวลาเราเปิดรถนะคะ เล็บหรือว่า มีสิ่งของนะคะจะขูดขีดตัวสีรถนะคะ ตัวนี้จะทำให้รถเราไม่เป็นรอยขูดขีดนะคะ แล้วก็ เด่นๆกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์รอบคันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสติกเกอร์รูปลายกระโหลกนะคะ ตัวนี้เรามีสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือกหลากหลายลายนะคะ มากกว่า สี่สิบ รายการนะคะ ตัวนี้แต่ลูกค้าชอบเป็นลาย รูปหัวกะโหลกนะคะทำให้รถดูดุแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เราติดตั้งให้กับลูกค้ารอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ หล่อมากเลยค่ะ ส่วนบันไดข้างของเขานะคะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างขนาดใหญ่สีดำมาพร้อมกับแถบกันลื่นนะคะ ตัวนี้ทำให้ลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ฝาครอบถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้เราก็ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าอีกเช่นกันนะคะทำให้รถดูหรูแล้วก็ดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ฝาท้ายด้านท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้เราจะมีพลาสติกกันรอยนะคะ เวลาลูกค้าขนสัมภาระหรือขนสิ่งของขึ้นท้ายรถนะคะ จะทำให้ขอบกระบะเราไม่เป็นรอยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เรามีพลาสติกกันรอยให้กับลูกค้าทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้ของสำหรับ Ford เนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เรามีบันไดข้างให้กับลูกค้า เพราะว่าโดยปกติเวลาเราขึ้นท้ายกระบะเราจะเหยียบตรงล้อนะคะทำให้เกิดลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ พอมีบันไดข้างมาให้ลูกค้านะคะทำให้ลูกค้าขึ้นลงรถท้ายกระบะได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ ทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นแล้วอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เรายังได้ติดตั้งครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีดำเงาทำรถดูเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ฝาท้ายกระบะของเขานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะคะ ดวงที่สามนะคะ อยู่ฝาท้ายนะคะ เวลาลูกค้าเบรกเพื่อนร่วมทางจะมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มือเปิดฝาท้ายของเขานะคะ เปิดและปิดได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ง่ายดายนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ด้านนี้ยังมีโลโก้อะคริลิกนะคะ เป็นสีโครเมียม สี่คูณสี่ นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะมีคำว่า เอ็กซ์ แอล ที นะคะ บ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็น Open Cab รุ่น เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ เลยนะคะ ตัวนี้บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ โลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะคะ รองพื้นด้วยสีน้ำเงินตัดด้วยโครเมียม แล้วก็มาพร้อมกับฟอนต์อักษร F O R D สีโครเมียมทำรถดูเด่น แล้วก็ดู สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ยังมาพร้อมกับกล้องส่องถอยนะคะ ขณะลูกค้าใส่เกียร์ถอยนะคะ ตัวนี้จะมีภาพโชว์อยู่ที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ด้านหน้ารถนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเส้นกะระยะ มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็ทำงานพร้อมกับตัวกล้องนะคะทำให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็แม่นยำนะคะ ตัวนี้แล้วก็กันชนท้ายของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา มีแถบกันลื่นให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เวลา มาพร้อมกับแถบกันลื่นของกันชนของเขานะคะ เวลาเหยียบขึ้นลงท้ายกระบะนะคะ จะทำให้ลูกค้าไม่ลื่นแล้วขึ้นลงท้ายกระบะได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถ สี่คูณสี่ นะคะ เป็น Open Cab นะคะ เรามี สี่คูณสี่ Open Cab สี่ ประตู หรือว่าจะเป็น กระบะตอนเดียวนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ ใช้งานได้ทนทานเลยนะคะ ของ Ford แรงม้า แรงบิดของเราก็ มีให้ลูกค้าครบครันเลยนะคะ แรงขับของเขาจะ ได้ดุดันมากเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ รถกระบะไม่ว่าจะเป็นรถอเนกประสงค์ รถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา สี่คูณสอง สี่คูณสี่ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าจะทักมาทางไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าทักมาทางช่อง YouTube โดยตรงก็ได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีบริการ ส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้าน แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงบ้านเช่นกันนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการจองการจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ รถ Open Cab สี่คูณสี่ รุ่นนี้ไว้ให้กับลูกค้าพิจารณาด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ
Sorry ass D J.